สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเติมรักเติมใจเออไม่ใช่ <laughs> มาตบแป้งนะคะ แล้วก็เติม blush on นิดนึงก่อนนะคะ ก็ก่อนทำอะไรคะ ก่อนจะทำคอนเทนต์ <laughs> I will uh, do my content นะคะ or do my clip video and I will make uh yeah put on my makeup first and then I can do it now เด้อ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 อืมอืม <laughs> ไกลไปเปล่าไกลไปเปล่าเพ่นะจ๊ะจะถูกจะแพงก็แก้มแดงๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวปากจะแดงตามนะเพื่อนๆนะ ปากจะแดงตามเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะคิ้วเราก็เออเออคิ้วก็เนาะคิ้วโก่งแล้ว โอเคได้แล้ว คิ้วแต่งแล้วแต่งแล้วแต่งแล้วรัดรัดขั้นตอนเลยค่ะ ทาลิปต่อเลยค่ะ จะถูกกระแพงก็ปากแดงไว้ก่อนนะคะ อืมอืมเนี่ยค่ะสะบัดเลย เนี่ยว่าขึ้นได้แล้วก็สะบัดค่ะอ๋อตายแล้ว อย่าพูดกำลังกำลัง concentrate อยู่ <laughs> พูดไม่ได้เลยเดี๋ยวปากเบี้ยว <laughs> เดี๋ยวนะ เบี้ยวจริง ๆ ด้วย ได้ยัง เออ ได้แล้วบ่ได้ก็ได้เอาค่ะพี่น้อง ได้แค่นี้แหละ ปาไม่ได้แต่งหน้าหนานะ ปาใช้แค่เออเขาเรียกอะไรอะครีมบำรุงก่อน พอลงครีมบำรุงเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ลง base นิดนึง พอลง base เสร็จครีมบำรุงของปาจะมี สาม ตัว ก็คือมีเซรั่ม แล้วก็มีครีมบำรุง moisturizing แล้วก็มี basing นะคะ มันก็เป็นครีมบำรุงด้วยแล้วเป็น base ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นปาก็จะใส่เขาเรียกอะไรอะขี้ตมมานะเสนา <laughs> ขี้ตมเสนา <laughs> นึกชื่อไม่ออก ครีมรองพื้น <laughs> ครีมรองพื้น เออ ครีมรองพื้นเออขี้ตมใส่หน้าแปลว่าครีมรองพื้นพี่น้องขี้ตมใส่หน้า <laughs> แปลว่าครีมรองพื้นค่ะปะครีมรองพื้นปาก็ใช้ครีมตลาดทั่วไปค่ะอย่างเงี้ยใช้ดีมากไอ้ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะปาไม่บอกว่ายี่ห้ออะไร <laughs> ปาไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรก็ไปหาดูกันเองนะคะ แต่ว่าใช้ดีมากใช้ดีจริงๆปาลองแล้วนะคะ แบบว่าหน้าเนียนคือคือเขาไม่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 เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแบบว่าเป็นเมือกหรือว่าออกขี้ตมอ่ะเนี่ยปาทาทั้งวันแล้วนะปาทาทั้งวันปาก็แค่เอ่อถ้าแบบว่าเออรู้สึกว่าแก้มเราเอ่อไม่แดงแล้วเราก็มาปัดเพิ่ม แล้วก็มาตบแป้งนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าไม่ตบก็ได้ปาไม่ได้ตบทั้งวันเลยเนี่ยหน้าก็ยังแห้งๆอยู่เลยเห็นไหมหน้าก็ไม่ได้อะไรแต่เราเราก็เอ่อ หนึ่งก็ใช้ครีมบำรุงนะเซรั่มก่อน แล้วก็เซรั่มยี่ห้ออะไรก็ได้ที่คุณใช้ถูกกันหนังหน้าคุณนั่นแหละนะคะ หนังหน้าใครหนังหน้ามันเด้อจะไปใช้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้นะคะ สิวสิวอะไรก็ไม่รู้ขึ้นนะคะเอ่อสิวสาวสาวเหลือหน่อย <laughs> กระซังมันออกกันเออเรื่องของสิวแล้วไปคุยต่อคุยต่อเรื่องเรื่องเรื่อง makeup artist นะคะ ก็ครีมบำรุงนะคะ ผิวหน้าเราต้องบำรุงนะคะ ก็คือปาใช้เป็นเซรั่มก่อน แล้วก็ครีม moisturizing นะคะ ปกติ moisturizing ปกติยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ถูกกับหนังหน้าคุณนั่นแหละ แล้วก็เป็น base นะคะ base ที่ผสมครีมรองพื้น แล้วก็ผสม H อะไรนะ ยู วี ด้วยนะคะ เป็นกันแสงแดดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอส พี เอฟ สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ up อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าถ้ามันเยอะไปกว่านั้นนะมันหน้ามันสิเมือกค่ะหน้ามันสิเมือกนะคะ ถ้าเป็นแบบว่า ห้าสิบ up อ่ะมันจะเมือกนะคะ เราใช้ประมาณสัก สามสิบ ก็ได้นะคะสำหรับคนผิวมันเนาะของของปานี่ผิวกลางๆปาใช้แค่ ยี่สิบ ยี่สิบ plus ค่ะ ยี่สิบ บวกนะคะ ยี่สิบ บวกนะคะ อยากจะละอ่อน นะตามนั้นแหละ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นปาก็ใช้เป่าขี้ตมลง <laughs> ไม่ใช่ครีมรองพื้น เมื่อกี้นึกนึกไม่ออกจริงนะ เมื่อกี้นึกไม่ออกจริงก็เลยเลยเลยเรียกว่าขี้ตมเลย <laughs> นะคะ ก็คือครีมรองพื้นนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เนี่ยปาใช้อ่าปาใช้อันนี้ใช้ดีนะคะ แล้วก็อ่าที่ปัดแก้มนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้แป้งพับธรรมดา แป้งพับก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เข้ากับหนังหน้าเราที่เข้า match กับสีผิวเรา match กับผิวเรานะคะ บางท่านจะบอกว่าคุณไปใช้ยี่ห้อนี้สิดีอะไรเงี้ยไม่แพ้ ไม่จริง ไม่จริง ใช้ยี่ห้อไหน ถ้าผิวเราแบบว่าแพ้มันก็คือแพ้นะคะ มันก็คือแพ้นะคะ คุณต้องทดลองใช้ด้วยตัวคุณเองยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ whatever you want นะคะ and uh, your skin not get uh, allergic or you have sensitive skin, you have to pick the brand too. That's it นะคะ เจ้าได้ pick brand เด้อพี่น้องเด้อหลังจากนั้นพอตบแป้งเสร็จนะคะ เราก็ค่อยมาเขียนคิ้วค่ะ เขียนคิ้วก็ดินสอยี่ห้ออะไรก็ได้ หน้าเดียวนี่เห็นไหมได้ตั้งหลาย product พี่น้อง <laughs> นะคะ ได้ตั้งหลาย product นะคะ แล้วก็อันนี้อ่าเขาเรียกอะไรนะอ่าอายไลเนอร์อีกนะคะ นี่อายไลเนอร์กรีดตาอีกก็อีกหนึ่งยี่ห้อนะขนตาอีกนะคะ อีกหนึ่งยี่ห้อ <laughs> แล้วแต่นะคะ ขนตาติดขนตาแล้วก็เขียนขนอะไรนะเขียนเขียนคิ้วเสร็จแล้วก็เรามาเขียนขอบอีกนะคะ ขอบตาอีกขอบตาล่างเนี่ยขอบตาล่างก็ต้องเขียนนะคะ ก็อีกหนึ่งยี่ห้อเห็นไหมหน้าเดียวเนี่ยได้หลาย product เลย <laughs> แต่ว่าจริงๆอ่ะผิวหน้าจะดีนะคะ เราต้องบำรุงดูแลรักษาดีด้วย แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่เหมาะกับผิวหน้าสภาพหนังหน้าของตัวเองนะคะ ก็เอาพูดพูดจริงๆอะนะ มันต้องเอ่อ you have to pick the item product to the protect your skin นะคะ and uh, if you get allergic, you have to read the uh, properly for uh, product you can use in your skin or not. Just read properly นะคะ ได้อ่านแล้วก็ดูรายละเอียดดู ผลิตภัณฑ์ที่ที่ดีนะคะมาใช้กับผิวหน้าของเรานะคะเราใช้อันไหนถูกเราก็ใช้นะคะไม่ใช่ราคาถูกแล้วแล้วดีเสมอไปมันมันเป็นไปไม่ได้นะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าคุณภาพอะไรที่มาผลิตมันจะดีไหมกับผิวหน้าเราหนังหน้าเราอะไรประมาณนั้นนะคะก็ลองพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะอันเนี้ยลิปสติกอีกไหมกันอีกได้อีกหนึ่ง product blush on อายแชโดว์อีกนะคะเนี่ยอายแชโดว์นะคะครีมทาไม่ใช่สีทาตานะคะเรียกอายแชโดว์สีทาตาขนตา อายไลเนอร์ดินสอเขียนขอบตานะคะเอ่อ eyebrow โอ้ย ขายของเด้อดิ <laughs> ไม่ได้ขายไม่ได้ขายนะคะไม่ได้ขายอะไรเลยปาไม่ได้ขายอะไรนะปาแค่มาแบบว่าเออบอกให้เพื่อนๆว่าเออ เลือกผลิตภัณฑ์เลือก product ที่จะมาใช้กับผิวพรรณของตัวเองอ่ะเลือกให้มันดีๆแล้วก็เลือกเอ่อ อย่างเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะดูดูดีๆอ่ะดูดีๆนะคะดูดีๆแล้วก็อ่านดีๆก่อนแล้วก็ลองเอ่อพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะคะเราต้องทุกอย่างนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมเออไม่ใช่ <laughs> เราก็ต้องอ่าจริงๆก็ต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะคะว่าเราเราจะเลือกใช้ product อันไหนดีอะไรเงี้ยสำหรับผิวหน้าของเรานะคะ ผู้หญิงอ่ะอย่าหยุดสวยนะคะมันต้องบำรุงตั้งแต่ตอนแรกเลยตั้งแต่ การดื่มกินครบหมดเลยนะคะการดื่มกินก็อ้าวคุณคุณอยากผิวใสผิวสวยเนี่ยปลาปลาปลาก็ก็ดื่มปลาก็ดื่มไอ้พวกไอ้ supplement นะ supplement พวกคอลลาเจนอะไรเงี้ยคอลลาเจนก็ต้องดื่มทุกวันตอนเช้าอะไรเงี้ยเป็นแบบชงอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อเอ่อน้ำมันตับปลาวิตามินซีอะไรพวกนี้เราต้องต้องดูแลตัวเองนะคะผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ <laughs> นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาดูผิวหน้าผิวกายผิวหน้าผิวกายผิวกายเราก็ใช้แบบว่า โลชั่นที่ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะที่แบบเออบำรุงผิวกายเหมาะสำหรับหน้าร้อนเหมาะสำหรับหน้าหนาวอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกดูแค่แค่นั้นเองนะคะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วก็ผู้หญิงอ่ะตั้งแต่หัวนะคะแชมพู ผิวหน้าผิวกาย นะคะยันเล็บเท้าเล็บมืออีกนะคะ nail อีกนะคะ nail อีกนะคะเดี๋ยวจะมา present ใหม่อีกนะคะคลิปนี้ก็มาแค่สิบนาทีนะไม่นานเอาไม่นานนะคะปากจบหรือยัง present ไปยังปากลิปสติกลิปสติกก็เลือกให้ให้เป็นสี match กับตัวเองนะคะลองทาเยอะๆหลายๆสีอันไหนคิดว่าตัวเองสวยถ่ายรูปแล้วคิดว่าตัวเองสวยทาอันนั้นนะจ๊ะ <laughs> ทาอันนั้นนะจ๊ะอย่าดันทุลังไปทาสีอื่นที่ไม่ match กับตัวเอง <laughs> ก็แค่นั้นนะคะแล้วเวลาเราถ่ายรูปเราทำคลิปจะออกมาสวย beautiful Whatever you use <laughs> match your skin, match your face. Everything is so good, so beautiful. Thank you for watching my channel. Thank you. Have a good day. Bye guys. Thank you for watching. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านกันทุกท่านเลยนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าวทำไมไม่จบคลิปที ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ